หลังนี้คือลมๆอ่ะ น่าจะโดน โอ้โดน
ฮะ
โอ้มันอยู่ที่คนมั้ง
เออ
โอ้ย
หนังสือดองได้ใส่เนี่ยโอเคเนี่ย
สองตัวครับ
นี่อีบอลนึงนี่
นี่บอลหนึ่ง สองตัวมัน สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับ วันนี้เราจะมาครับเก็บกับดักปูครับผม ปูเนื้อที่ดักไว้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ว่าแดดร้อนๆอย่างนี้จะมีปูเข้าไหมครับ มาดูหลังแรกครับ จะโดนไหม
เอาดอกยาวเว้นอย่าลงไปไหลมือนะไหลนะ
ไหลตึบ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 
มันดึงเชือกถอยขึ้นมาอีก ทึกทึกทึก
เฮ้ยมีมีอยู่
ทึก เนี่ยเนี่ย
ไปหัวปลา
โอ้กิ้วก็ดังคือคือ
หลังแรกฟาวครับ
โอ้นี่ มาครับ โยนเล่นวะ เนี่ยกี้
อันนี้อีกหลัง
กี้กี้อะไรกี้ ฮะกี้
หลังนี้ลมๆอ่ะ น่าจะโดน โอ้โดน
ฮะ
โอ้มันอยู่ที่คนมั้ง
เออ
โอ้ย
เออ เอาเอาเอายาออก
ฮะโชว์
เออได้ปูไข่ด้วยเว้ย
โอ้
ใครเนี่ย เออไม่เห็นวันละ
เอาลู
โอ้เนี่ยมันใครเนี่ยหลัง้มันตรงๆอ่ะ
โอ
ลูลู
นี่ครับตัวแรกมาแล้ว ครับเทียบไซส์ฝ่ามือครับ ยอดครับ
โอ้
ใส่เลย
มันอยู่เกี่ยวอีกกี้
โอ้เปิดเปิดได้ อ่ะ
บ้านเอาไปเอาไปใส่น้ำน้ำไหลเขาเลยวะ
โอ้น่ะ ไอ้ปูแม่
บ้านห้องไหม เนี่ยก่อน
เก็บไปใส่อย่าง
บ่มีปู โอ้ไม่ปูปูปลาอย่างไง
อ๋อปูไข่
ครับ
พอได้อยู่
ตัวแรก
มาเดี๋ยวกี้กี้มาใครไปกี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวกี้
อันนี้หลังที่สามนะ ไม่ติด นี่ก็ไม่มี
บ่บ่มีกุ้ง
บ่ผัก บ่ผัก อ้าว ดูครับ chafmark ลุ้นครับลุ้นครับ
ลงไปเลิกหลายเด็ก
ลุ้นครับ
ไม่มี
ไม่มี โอ้ย
โยนลงไปไหม
โยนลงไปดูครับดูการดักโยน นี่โอเค
ฟาว นี่แหละ
อ่ะ
ไม่โดน หลังนี้ไม่โดน <laughs>
น้ำบางแดดๆนี่เด้อ
เออเหรอ เบิ้งว่ามันมันจะเป็นน้ำข้นวะ
น้ำคนมาเด้อ
เหรอ
โอ้ได้ปลาตัวเดียว
เป็น ปลาตัวหนึ่ง
โยนถุงขึ้น
โอเค
เออโอ้ขอทางขอทาง
ไปต่อครับ อ่านี่ แม่
ก็ลงไปเลิกไหนเรายืนอยู่นั่นแหละ
มา
ไปแล้ว
หนักวะ นี่ตัวเล็ก
ไม่ไหมดึง
ตัวเล็กดึงดึง
ไม่ทัน
นี่นี่ตัวเนี่ย
ตัวเล็ก
ที่ใส่ว่า
หมานเลยอ่ะ
อันเนี้ยอันเนี้ยปูแป้นนะอันนี้ดีใส่
ตัวตัวเล็กเนี่ยโอ้ปู
โอ้ยไหลไม่ต้องไม่ต้อง
เจ้าที่ไหลแล้วคน
ตัวเล็กเอาไหมครับหรือปล่อย
ตัวนี้ต้องเอาไปปล่อย
ปล่อยครับ ตัวเล็ก
อันนี้คือปูเนื้อ
เออเออเดี๋ยวตามนั้นเลย
ยิ้มยังไงเอาไว้เด็ก
เฮ้ยปล่อยมันเลย
ครับปล่อย
ปูแป้นนี้มีหลวง
แม่หมานแล้วนะแม่หมานแล้วนะ
ไม่ได้
โอ้ได้ ตัวเล็ก
ได้ตัวเล็กอีก
โอ้
อันนี้เตรียม
ตัวเล็กก็เตรียมไปปล่อยครับ
ปล่อย
ถ้าไปเรียกแต่ละครั้ง
โอ้มันก็ใหญ่อยู่นะ
อืมตัวเล็กครับ ตัวเล็ก
โอ้เริ่มเลยสองล้านขึ้นแล้ว
ไปต่อครับ
เอาแล้ว
ได้เอาโยนลงไปไหม
เกือบได้
ได้ได้ได้
โอ้ได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้เหมือนเลยตัวนี้ปล่อยครับ
ตัวนี้ปล่อย
เอา
เอา แล้ว
เอาใส่คู่อะไร
โยน
เฮ้ย
วาง
วางครับ
ประกอบรอบ
เฮ้ย
ประกอบรอบ
ดึงมาวาง
ดึงเข้า
เออดึงเข้ามาชิดแล้วก็ล็อก กดลงโอเคแค่นั้น
อุ้ยเคยทำ
<laughs>
ดูเหยียบเหยียบเชือกเหยียบปลายเชือกไว้เนี่ย เออเหยียบโอเค
ไปหมดแล้ว
เอาโยนลงไปบนติดติดใบใหม่
นี่หลังเนี่ยสิติด
ใหม่คุณไหม ปลาปลา ไก่อยู่โพดไว้นะ
<laughs> บ่ยอม โอ้ปู ตัวเล็กไม่ปล่อย โอ้เร็วนะ
ตัวเล็กเร็วกว่าตัว ใหญ่นะ
เออเห็นไหมวิธีจับเออเฮ้ยอ่ะ
เอา
ประกอบ
กรอบโยน อ้าวปูคุณปู
คุณปู
เฮ้ยเอาตรงอีก ช่วงไหนซื้อๆว่ามันใจของนี่ ปล่อยครับปล่อย
ตัว ตัวเล็กปล่อยครับ นะ บ่ลง โอ้ เดี๋ยวค่อยลงลงตามอ่ะ
ไป พี่หน้าเจอกัน จงติด เฮ้ยลุ้นครับ
ไม่ติดหรือไม่ติดหรอก
เฮ้ยหนักอ่ะ
เร็ว
หนักอ่ะ ลุ้นเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเป็นไง
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
เป็นไง เป็นไง
กล้ามกล้ามหักอ่ะ
ฮะเฮ้ย
กล้ามหัก ดูนี่
อืม
ไปเอาใส่คุ
เด็ด
นี่ว่านี่จะวิธีเอาออก
เอาเอียงที่ล่ะจับเห็นมันแล้ว
มีกล้ามเดียวนะ
เอาครอบ
เอียงใส่ข้างกระป๋องข้างกระป๋องเออ
อ่าอ่า
เนี่ย
เอาปิดใส่ไหม
อ๋อสองตัวแล้ว
สามตัวนู่น
แล้วท่านอีก
สองเด็
สอง
โอ้สี่มันปล่อยเนาะ
ปล่อยสอง
มันเบี้ยว
ไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อ
ตอนนั้นมีอยู่สี่หาลูก
สี่ห้าลูก อันนี้ นี่เป็นบ่อกุ้งครับ <laughs> บ่อกุ้ง บ่อนี้กี่เดือนแล้วครับผม
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ ใส่ สองอาทิตย์ กุ้งสองอาทิตย์ ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ กุ้งสองอาทิตย์ครับ ไป เราไปกับดักปูของเราต่อกันเลยครับ
มาครับลุ้นกันครับ
ขึ้นนี้ลุงจัน
ติดอะไร มาลุ้นกันว่าจะติดไหม
ไม่ได้น่าโดนอ่ะ โดนไหมไม่โดนไอ้ปูเล็ก
ได้เกินโอ้ยได้
ปูเล็ก
โอ้สาม
หลากหลาย
โอ้
เอาคืนเอาคืน
ปูเล็ก
ขึ้นมาดิ
เอาขึ้น
ดึงขึ้นมาพี่
ปูแป้น
ปูเล็ก
ปูอย่างก่อนนี่นี่ดิปูที่ว่าปูแป้น
อันนี้เอาไปดอง
แป้นดู
ปูแป้น
ตอนตำส้มตำนะ
จับจับจับ
แป้น
ตัวเมียเขาแยกขายนะ ตัวหน่อย
นี่นี่เราส่วนมากจะเป็นไส้นี่แหละ
นี่เราที่เขาขาย
ตัวหน่อยพอ
ตึง
และ
โอ้มีแต่ปูแป้นเต็มเลย
อุ้ยปูแป้น
นั่งเสียดองได้ใส่เนี่ยโอเคเนี่ย
อืม
กระป๋อง ไม่เอาแล้ว
ว่า ใส่
อันนี้ตัวเล็กจับได้เอา
เอากระเป๋ามาใส่ จะไปดอง ใส่น้ำปลา
จับได้
ใส่ถุงไปกินจ้ะ
ไปดองใส่น้ำปลาแล้ว
ตัวเล็กหนีไม่เจ็บ
<laughs> ลองดู
อุ้ย
จริง
เมื่อกี้คือว่าเอาปล่อยอยู่อย่าง
แม่นติ
เมื่อกี้
เล็กเลย
เอาไปดองก็ได้ใส่น้ำใส่ถุงใส่น้ำปลา
ดองไว้น้ำทางตัวที่ฮอดบ้านก็เป็น
นี่อะไรอ่ะ
เออ
พอดีนะ
โอ้ยนี่ตัวน้อยพอตัวน้อยเอา
โอ้ดองดอง
ตัวน้อยมันบ่มีมันแบบนี้หนัง
อ้าว
ดองได้ตามของพี่
จุ่ม ไปต่อ หลังต่อไป นี่ครับ หนักวะ โอ้ปูเล็กอีกแล้ว
มามามาพูดเล็กไปดอง
<laughs> โอ้เยอะมากเลย ตัวเล็ก
มันหนีบได้
อันนี้ก็มีแต่ปูเล็ก
นี่มันไซนี่
อืมใช่อย่างงี้
อืม
ไซเนี้ย
ปูแป้น
ไซเนี้ยตัวเมียโลละโลสามร้อยห้าสิบ
เนี่ยปูแป้น
อืม
ตัวเมียนะ
ตัวเมียโลสามร้อยห้าสิบ
เฉพาะตัวเมียนะก็จะไปคัด
อ่ะทางหยิบสูงอะไรล่ะสูง
อืม
หมดแล้ว
โอ้ ไม้กองกลาง
เนี่ยหลังนี่น่าโดนมาก หนักว่ะ
หนึ่งสองจึ๊บ
<laughs> หมดแล้ว โอเค นี่ครับ ผลงาน เมื่อกี้ สองตัวครับ
นี่อีกบอลนึงนี่
นี่บอลหนึ่ง สองตัวเหมือนกัน อันนี้คือรอบเช้านะ
เนี่ย
รอบเช้า
เดี๋ยวมาดูวิธีการมัด ดองไปถึงเชียงรายในที
ทำส้มตำอร่อยมากเลย
ที่เราที่เขาขายตอนไปเมื่อกี้เนี่ย
เออ ไม่มีมีเฉพาะ หน้าหนาว
มันตายไปทั้งหมดเขามัดไปว่าผมไม่สงสัยเนาะเราเราไปซื้อไปดองดูว่าสี่บาท
นี่ต้องใช้ ไซเนี่ยถึงจะอร่อย
เนี่ย
ตัวเมียเนี่ยไข่เต็ม ไซเนี่ยสามร้อยห้าสิบ
นี่
ถ้าแยกขาย
ไอ้ตังนี่ตัวนี้มันไข่ลูกนี่หลังมันตุงๆอ่ะ
ตัวโต
ตัวโตนี่หลังตัวโต
ตัวนั้นเป็นแผล
เก้าไข่
ไม่เจ็บหรอก
เยอะนะตัวเล็ก แป้น แป้น
อ่า นี่ เรียก นะ เป็นตัวเมีย มัด
ที่วัด วัด
เออเรียบร้อย
อ๋อ
ทำดีๆดิเออแบบนั้นแหละ เอาดีๆเออ นั่นแหละนั่นแหละเออเออเอา โอ้ย ล้างเรียบเลย อ่ะ เรียบร้อยครับเนี่ย
เรียบร้อย
หลังจากเก็บต้องเออเนี่ย
ก็สักกล้ามเดียว
มากล้ามเดียวจะมัดยังไง ล็อกทางเดียวอันนี้ไม่ต้องมัดพอ
ล็อกข้างเดียวว่าต้องมัดโอเค ครับ คลิปนี้มีแค่นี้ครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ คลิปนี้ขอลาไปด้วยภาพ ปูเนื้อครับผม นี่ครับผม ใส่บิ๊กๆเลยครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม นะครับ